สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของผู้คนในอดีตกับปัจจุบันกันครับ สำหรับหัวข้อของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของผู้คนในอดีตกับปัจจุบันนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม หัวข้อครับ หัวข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงด้านการดำรงชีวิต หัวข้อที่สอง การเปลี่ยนแปลงด้านที่อยู่อาศัย และหัวข้อที่สาม คือการเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในหัวข้อที่เรียกกันว่า การเปลี่ยนแปลงด้านการประกอบอาชีพนั่นเองครับ สำหรับอาชีพในอดีตกับปัจจุบันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารู้จักลักษณะอาชีพในอดีตกับปัจจุบันกันก่อนเลยครับ ลักษณะของอาชีพในอดีตนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมนุษย์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมครับ ซึ่งอาชีพเกษตรกรรมนั้นจะต้องอาศัยธรรมชาติ ใช้แรงงานมนุษย์ ใช้แรงงานสัตว์ มนุษย์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชนจึงเกิดความสามัคคีครับ ลักษณะอาชีพในปัจจุบันกันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนจะนิยมเลือกที่จะทำงานที่ได้รับค่าตอบแทน เป็นค่าจ้างเป็นเงินเดือนประจำนะครับ นอกจากนี้นะครับยังใช้เทคโนโลยีเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการประกอบอาชีพที่ทำให้อาชีพเหล่านั้นนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพนะครับ ประกอบไปด้วย สาม ด้านครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงตามเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงตามวัฒนธรรมต่างชาติครับ การเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาตินะครับ เนื่องจากสภาพอากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มนุษย์จึงต้องมีวิธีการปรับตัวเพื่อที่จะประกอบอาชีพให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับ เช่น ในอดีตนะครับ เคยปลูกพืชที่ใช้น้ำในปริมาณมาก เมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไป น้ำตามธรรมชาติน้อยลง จึงต้องปรับตัวครับ หันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำในปริมาณน้อยลง เพื่อเหมาะสมต่อการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีนะครับ อาชีพในปัจจุบันนะครับ มักจะเลือกใช้เทคโนโลยีมาใช้แทนแรงงานของมนุษย์และแรงงานของสัตว์ครับ สำหรับเหตุผลที่เลือกใช้เทคโนโลยีในการผลิตนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีนั้นให้ผลผลิตที่แน่นอนและรวดเร็วครับ จึงส่งผลให้ผู้ประกอบอาชีพในปัจจุบันหันมาใช้เทคโนโลยีในการประกอบอาชีพเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ การเปลี่ยนแปลงตามวัฒนธรรมต่างชาตินะครับ ในปัจจุบันเรามีการติดต่อกับชาวต่างชาติมากมาย จึงทำให้เราได้พบเห็นอาชีพต่างๆของชาวต่างชาติครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในอดีตเราจะต้องไปชมการแสดงเช่นโขนลิเกตามงานต่างๆ แต่ในปัจจุบัน เรามีโทรทัศน์เราจึงสามารถชมการแสดงได้ที่บ้าน จึงเกิดเป็นอาชีพนักแสดงให้เราได้ชมกันผ่านโทรทัศน์นั่นเองครับ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีนะครับ ในอดีตนั้นเราจะสังเกตเห็นว่า การไถนานั้นเราจะต้องใช้แรงงานของมนุษย์ และก็แรงงานของสัตว์ เช่น ใช้ควายในการไถนา ต่อมาครับเราเริ่มมีวิวัฒนาการในการใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยใช้รถในการไถนา แต่รถในการไถนานั้นก็ยังไม่ดีพอครับ เราจึงมีการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาอีก โดยเป็นรถไถนาที่สามารถไถได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองครับ และนี่ก็คือตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีนั่นเองครับ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ ในอดีตนะครับประกอบอาชีพผลิตสินค้าที่ตลาดต้องการ แต่ในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปครับ ตลาดมีการแข่งขันสูงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นรูปแบบของสินค้าจึงจะต้องเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับยุคกับสมัยและการแข่งขันของเศรษฐกิจครับ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงด้านความมั่นคงนะครับ ในอดีตนั้นผู้ที่ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวมักจะมีรายได้ที่ไม่แน่นอนในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีครับ จึงส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ ในปัจจุบันจึงอยากได้อาชีพที่มั่นคงและอาชีพที่ได้รับเงินเดือนประจำ จึงเปลี่ยนแปลงอาชีพจากอาชีพธุรกิจส่วนตัวกลายเป็นอาชีพเช่นข้าราชการ หมอพยาบาล หรือหน่วยงานของรัฐนั่นเองครับ ข้อดีข้อเสียของอาชีพในอดีตกันบ้างครับ ข้อดีนะครับนั่นก็คือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจึงเกิดความสามัคคีครับ มีการลงทุนที่น้อยมากๆเลยครับ สำหรับข้อเสียกันบ้างนะครับ อาชีพในอดีตนั้นมักจะมีข้อเสียนั่นก็คือ ประกอบอาชีพเหมือนๆกันครับ เช่นชาวนาก็เป็นชาวนาเหมือนกันหมด นอกจากนี้นะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ใช้แรงงานจากเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีให้ความรวดเร็วได้มากกว่าครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียของอาชีพในปัจจุบันกันบ้างครับ ข้อดีนะครับของอาชีพในปัจจุบันนั่นก็คือ มีอาชีพที่หลากหลายเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีความสะดวกสบายเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ และข้อเสียของอาชีพในปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือเกิดการแข่งขันกันสูงครับ อาจจะมีการลงทุนที่สูงและไม่คุ้มค่านั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับ การเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงด้านการประกอบอาชีพนั้นก็จบลงแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ